สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอตัวอย่างของรถไฟฟ้า BTS สายสีทองนะครับ ซึ่งกับผมอยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีในฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานครขึ้นอยู่กับเขตคลองสานครับ ตรงนี้ครับอันนี้ที่วงกลมนี่คือโรงเก็บรถไฟฟ้าครับ ตรงนี้คือชานชาลาครับ ดำเนินกิจการและให้บริการโดยกรุงเทพมหานครร่วมกับบริษัทระบบขนส่ง มวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BTS ครับ เจ้าของเดียวกันกับรถไฟฟ้า BTS ขอไปนะครับ ขอโทษครับ สายสีลมกับสายสุขุมวิทครับ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือครับ พอดี ผู้โดยสารเยอะครับ อันนี้ดูขบวนรถเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูวิธีตัวอย่างของ การเดินรถครับ ความจริงแล้วเนี่ย รถไฟฟ้าสายสีทองของ BTS เนี่ยนับได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ ปราศจากคนขับขบวนรถเป็นสายแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำครับ เปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 มีอยู่2ขบวนครับนี่ครับเจ้าของเดียวกันกับรถไฟฟ้าสายสีลมครับนี่ครับที่กำลังวิ่งอยู่ครับ วิ่งมาจากสถานีสะพานตากสิน ถ่ายดูเป็นตัวอย่างหนึ่งสถานีเท่านั้นนะครับ นี่คือขบวนนี่คือเมื่อ ท่านได้เข้าไปอยู่ข้างในขบวนรถ ซึ่งของผมตอนนี้อยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีครับ ตั้งแต่สถานีกรุงธนบุรีสถานีเจริญนครสถานีคลองสานแล้วก็ สถานีประชาธิปกสถานีประชาธิปกเนี่ย จะให้บริการในอนาคตข้างหน้าครับ จะเป็นส่วนต่อขยาย นี่คือตรงนี้ครับ ราวจับใสๆแล้วก็เป็นราวจับ สถานีกรุงธนบุรีเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีลม นะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่าง การเดินรถเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ครับคือ ตู้ขบวนรถไฟเนี่ยไม่สามารถ เดินเชื่อมต่อได้ครับ คลิปวิดีโอเนี่ยความยาวเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณกี่นาทีเนี่ยก็ ต้องดูกันเอาเองครับเพราะว่าของผมเนี่ยจะให้ตัวอย่างตั้งแต่สถานี กรุงธนบุรีไปสิ้นสุดที่สถานีเจริญนคร โดยที่สถานีเจริญนครเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเจริญนครครับอยู่ด้าน แล้วสถานีจะอยู่ด้านหน้าของศูนย์การค้าไอคอนสยามครับ ด้วยเส้นทางทางบก และถ้า ด้านหน้าทางน้ำเนี่ยจะอยู่ ด้านหน้าทางน้ำเนี่ยจะอยู่ติดกันกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับก็ขอไปด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับรหัสสถานีก็คือ G นี่แปลว่าโกครับหนึ่งก็แปลหนึ่งก็คือสถานีที่หนึ่งของสายสีทองครับ การเดินทางด้วยขบวนรถไฟเนี่ย อย่าให้ประตูนี้ติดมือแล้วก็หมายเลขรถครับหมายเลขรถก็คือ อันนี้ครับนี่คือหมายเลขรถ น่าจะเป็นหมายเลขตู้รถมากกว่าหรือหมายเลขขบวนรถแล้วก็หมายเลขประตูครับ D4 ครับก็คือ D4 นี่คือตัวนี้ครับ ก็ ตรงนี้ครับจะเป็น ที่หัวสายแนวตั้งครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างจากสถานีกรุงธนบุรีจนถึงสถานีเจริญนครครับ ถ้าถึงสถานีเจริญนครแล้วเนี่ย การบันทึกคลิปวิดีโอนี้จะสิ้นสุดลงครับ ที่นั่งสำรองบุคคล สำหรับบุคคลพิเศษบริเวณตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูตามฉลากครับ ไม่ควรพิงประตูแล้วก็ ระวังช่องว่างแล้วก็ตรงนี้ครับนี่คือ ขบวนรถนี้ครับไม่ควรสูบบุหรี่ ตรงข้ามนี่คือรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ สิ้นสุดที่สถานีบางหว้าครับ ตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่เป็นเส้นแนวนอนแล้วก็ ที่เป็นเส้นแนวนอนครับ แล้วก็ที่เป็นถนนเนี่ยก็คือสะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ถนนกรุงธนบุรี ถ้ามุ่งหน้านี่ไปทางถนนสาทรถ้าย้อนหลังไปเนี่ย ไปทาง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่ครับนี่คือศูนย์การค้าไอคอนสยาม ตรงนี้คือโค้งครับที่ เป็นทางลัดครับที่สามารถเดินทางระหว่างถนนกรุงธนบุรีกับ ถนนเจริญนคร ที่ตั้งนี้อยู่ที่เขตคลองสานครับ ซึ่งเป็นเขตที่มีความเกี่ยวข้องในทางประวัติศาสตร์ว่าด้วย สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือสมเด็จทัดบุญนาค ที่ในเวลาต่อมาเนี่ยคือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ที่ สำเร็จราชการแทนพระองค์ในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในสมเด็จเจ้าพระยา ที่ มีความเกี่ยวข้องกับสกุลบุญนาคแล้วก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสี่ สมเด็จเจ้าพระยาครับ เขตคลองสานเนี่ยนับได้ว่าเมื่อในอดีต ว่าโดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือท่านบุญนาคเนี่ย มาสร้างบ้านเรือนที่บริเวณเป็นสวนกับ สวน เมล็ดกาแฟหรือสวนกาแฟ และในเวลาต่อมาพื้นที่บางส่วนเนี่ย จะกลายเป็นที่ตั้งของวัดพิชยญาติการาม ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือครับ เอามาพูดถึงเรื่องเส้นทางสายสีทองดีกว่าครับ เมื่อสักครู่ที่เห็นนี่คือศูนย์การค้าไอคอนสยามครับ ผิดพลาดหรือมีปัญหาเนี่ยไม่เหมาะสมแต่ประการใดต้องขออภัยมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น อาคารเดอะไลท์เฮาส์แล้วก็ไม่น่าจะใช่ครับ ตรงข้ามของไอคอนสยามจะมีไอเซียกับเป็นศูนย์การค้า ส่วนย่อย นี่คือ ก็น่าสนใจครับ วัดสุวรรณครับ ผิดพลาดหรือมีปัญหาต้องขออภัยมาในโอกาสนี้ครับแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้กับผมจะขอสิ้นสุดลงที่ สถานีเจริญนครบันทึกไว้เป็นตัวอย่าง ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ โปรดติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับนี่คือ ศูนย์การค้าไอเซียกับโซนหนึ่งของไอคอนสยาม นี่คือสถานีเจริญนคร ขอบคุณมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลากับขบวนรถ
<laughs> ตรงนี้ครับคือไอคอนสยามครับขอบคุณมากครับ